เออคันเนียนเอ้ยเออตายตายตายดิเพื่อนมา มีปะ ตายดิเพื่อนมาโอเค นี่เคลียร์หมดอันนี้เคลียร์หมด มีแต่รอบนอก มีแต่รอบนอกโอ้โหปักคิวก่อนเยอะมาก reload ดันกันมาเหรอดันกันมาเหรอ เพื่อนเราเองดูดิเพื่อนเราสวย สวัสดีพี่ชาย สวัสดีโอ้อะไรวะเนี่ยอะไรอือหมดหมดหมดอย่างนี้อย่างนี้เก็บหมดอื สามสิบนัดยังยิงหมดอ่ะโคตรแรง แล้วคุณโคตรแรง เดือดเกินเออโดนถังยิงตายเออสุดยอด <laughs> เออ เอา ดีพี่ชาย โอ้ ดีพี่ชายโอเค นัดเดียวสวย reload เออ โอเค จุดเกิดดีอยู่นะตรงนี้เออยิงฟรีไป ยิงฟรีไปไม่มีใครมองผมเลย ไม่รีบไม่ร้อนไม่รีบไม่ร้อนนอนทำไมล่ะผมอยู่ข้างหลัง โอ้โหนอนยิงชิว โอเค เล็งใครอยู่พี่ <laughs> ปิ้วปิ้วปิ้ว โอเค reload มาวิ่งทำไมเพื่อนอยู่ตรงนี้พี่ <laughs> เอออ้อมดิ มีอีกปะ โอเคตาย reload ตาย โอ้ย สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับตามชื่อคลิปครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงปืนที่เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงท้ายเกม และมันโคตรดีเลยครับสำหรับในส่วนของปืนกระบอกนี้ครับ CL 19 เป็นปืนตระกูล Assault Rifle ที่อยู่ในหน่วยของ Assault ซึ่งบอกเลยว่านิ่งแรงแรงชิบหายด้วยต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าและนิ่งแบบและโกงอ่ะปืนมันโกงมากนะฮะก็เรียกได้ว่า ต้องรีบเล่นนะฮะไม่รู้จะ nerf หรือเปล่านะฮะอ่ะโอเคมาดูว่าแต่งยังไงเล่นยังไงบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาใจ gongza เลยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับโดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลยครับและก็ในส่วนของใครที่เล่นทางเซิร์ฟ การีน่าครับใคร login ผ่านเฟซสามารถจัดได้เลยนะครับก็โปรโมชั่นตามนี้เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับโดยในส่วนของปืนนี้นะครับในส่วนของ ซี แอล นะครับก็เป็นปืนเรียกว่าเป็นปืน end game เลยก็ว่าเป็นปืนสุดท้ายของตัวเกม Delta Force เลยก็ว่าได้เพราะว่าปลดในเลเวล สี่สิบสาม นะครับเป็นปืนท้ายเกมแบบท้ายเกมจริงๆนะครับผมซึ่งตัวปืนเนี่ยผมจะแต่งเน้นนิ่งเหมือนเดิมซึ่งอ่ะในส่วนของ stat ปืนก่อนปืนกระบอกนี้นะครับนี่คือผมแต่ง control มาเยอะมากเป็นเจ็ดสิบเก้าซึ่งจริงๆปกติปืนมันไม่ได้นิ่งมากหรอกครับแต่ว่าปืนเนี่ยมี damage อยู่ที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกนี่ถือว่าแรงมากนะถ้าเทียบกับ Assault Rifle หลายๆกระบอกนะครับเนี่ยยี่สิบหกนะเนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยแรงเท่า เอ เค เลยแรงเท่า เอ เค เลยแต่ว่ารัวกว่าอ่าเจ็ดห้าเก้าเห็นไหม เนี่ยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอ่าอันนี้ลั่นช้ากว่าอ่าอะไรแบบนี้ซึ่งปืนมันนิ่งมากๆนะครับซึ่งความโหดของมันหลักๆคือตรงไหนรู้ป่ะคือตรงแก๊สแก๊สบล็อกมันจะมีในส่วนของอ่าอุปกรณ์ที่ติดแล้วทำให้ปืนเนี่ยยิงได้รัวขึ้นปกติเนี่ยปืนจะอยู่ที่หกร้อยหกสิบ คือมันนิ่งแหละแต่ว่ามันไม่รัวเว้ยแต่ว่าเราไปติดอันเนี้ยเพื่อให้ปืนมันรัวขึ้นซึ่งพอปืนมันรัวขึ้นความน่ากลัวของปืนก็มาเลยครับซึ่งของแต่งก็ประมาณนี้ผมจริงๆมันมีแม็กในส่วนของหกสิบด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่าใส่แล้วมันไม่คล่องตัวครับมันเล็งไม่ทันผมผมคิดว่าสามสิบนี่ก็คือยิงโอ้โหแบบยิงแบบดุเดือดแล้วอะจริงๆนะครับในส่วนของแต่งเหมือนเดิมนะครับ loadout นะครับผมจะ save ไว้ให้นะครับผมอ่ะเหมือนเดิมนะครับ gongza อ่า loadout นี้ save ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวแปะไว้ให้เหมือนเดิมลองไปแต่งกันได้นะครับและนี่คือในส่วนของตัวปืนนะครับบอกเลยว่า โคตรนิ่งนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่เอฟเฟกต์การดูปืนเนี่ยเท่มากนะฮะนี่อ่ะเท่ปะปั๊บจะปั๊บปั๊บ ใส่กระสุน อืมไงเท่ปะนะซึ่งตัวปืนก็นิ่งมากผมจะลองยิงให้ดูนะเอาแบบ control นะ แทบไม่มีแรงดีดเลยเห็นไหมครับบอกเลยว่าปืนนี้โกงจริงผมเล่นมาแล้วบอกเลยว่า <laughs> รีบเล่นนะครับรีบเก็บเลเวลแล้วบอกเลยว่ากระบอกนี้จะเป็นกระบอกสุดท้ายของคุณและจะไม่เล่นกระบอกอื่นเลยใน Assault <laughs> โหดจริงไปครับลุยมาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วครับ let's go โอ เค
Form new defensive lines and keep the enemy out.
ก็เรียก ได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง ปืนที่ นิ่งฮะนิ่งจนแบบผมแบบเออมันนิ่งนิ่งเกินไปอ่ะ <laughs> เล่นก่อนฮะเล่นก่อน nerf นะ เนี่ยก็นิ่งๆแต่ว่ากระสุนอันนี้น้อยนะสามสิบนัดนะแต่เชื่อผมเลยว่าสามสิบนัดนี่ก็เหลือๆแล้วจริง ดูดูแรงดีดนะ ดูผมยิงนะทุกคนนะ
Enemy is attacking one of our objectives.
โอเค reload ยิงระเบิดไปฮะ เปิดไปครับผมยิงระเบิดไปครับ อุ้ยอือเก้าสิบแปด เหลือเหลือสองไอ้บ้า โอ้อยู่ข้างหน้าเต็มเลยยิงระเบิดไปครับ เดี๋ยวผมปักฮิวทำไมนี่ เดี๋ยวมีตัวตรงนี้หนึ่งตัว reload กันอึ๊บอืม เรียกว่าเน้นความคล่องตัวโอ้โหมีรถถังด้วย โอ้ เห็นแล้วหนึ่งตัวแต่รถถังยิงอันนี้อันนี้สู้ไม่ได้นะ <laughs> รถถังมันยิงซ้ายอยู่ดิ
Whatever it takes.
ไปเลยเพื่อนปิ้วปิ้วปิ้วไป โอเค บึ้มบึ้มบึ้มไป เอาตายแล้วเหรอไอ้สัตว์เย้ snipe ระเบิด แต่บอกว่าการจะยิง snipe โชว์ซะหน่อย โอเค ยิงกดไปก่อน reload อืม โผล่มาเพื่อนโผล่หรือเปล่าไม่โผล่ โอเคเก็บกระสุนมาโอ้มุมนี้ ข้างหน้ามีคน โอ้หลายตัวจัด reload อืม อ่าไม่เป็นไรเรื่อยๆเรื่อยๆเราเรื่อยๆกระสุนเรามีเยอะฮะ <laughs> ดูปืนนิ่งไหมทุกคน นิ่งกิ๊บผมบอกเราผมบอกเราว่านิ่งกิ๊บอืมผมบอกเลยว่านิ่งกิ๊บผมบอกเลยว่านิ่งกริบ โอ้แต่ศัตรูตอนนี้เยอะมากครับศัตรูตอนนี้เพื่อนเราชุบเพื่อนเราชุบสวยเพื่อน reload เบิดไปเพื่อนหนึ่ง ยิงไปหนึ่ง ฮะฮะฮะไม่โดนได้ไงอ่ะ โอเค สวยเพื่อน reload อืม
Control of the objective.
ยิงเพื่อนนั่นแหละอืมยิงไปให้หมดโอ้โอ้เยอะไปตรงนี้เยอะไปปักยาฮิวก่อนกลับมาก่อนครับ โอเค ตายหนึ่ง ขวาบนมาอีกเยอะจัดจัด ตรงนี้หรือเปล่าตายหนึ่งโอ้เดือดเกินเดือดไม่ว่าแต่ปืนมันนิ่งอ่ะมันก็สนุกสิครับพี่ชายแล้วนอนทำไมเล่ามา โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคเปิด ultimate สวัสดีพี่ชาย เออโดนยึดแล้ว โอ้ตัวเยอะมาก
Sector Alpha is occupied by enemy forces.
โอ้ ได้ปะ ไม่รู้แต่ผมวิ่งมาแล้ว โอ้ไม่รู้ตรงไหนตรงไหนมาแล้วเออ พี่ชายสวัสดีพี่โอเค ขอก่อนไปโอ้โหเยอะจัดจัดมาผมลุยกันต่อ บอกเลยอะจริงๆแม้ว่าปืนมันอาจจะแบบไม่ได้รัวปืดปาดอะแต่มันแบบมันแรงอะมันแรงแล้วมันนิ่งอะบอกเลยว่าลืม เอส จี อะ เอส จี นี่คือแบบลืมไปเลยอะ ลืมไปเลยว่าเคยมี เอส จี จริงๆเนี่ยยิงได้ว่ะระยะนี้ยิงได้อะแล้วคือปกติถ้าเป็น เอส จี อะมันจะยิงแบบ เรียกว่าไงอะแค่ตอดตอดอะแต่นี่คือความมันเป็นกระบอกใหม่อะกระบอกเนี้ยคือมันแบบมันตายอะ โอเค อยู่ไหนเพื่อน โอเค reload ซ้ายมี ขวามี สวัสดีพี่ชาย ตาย อดเอาขวามา ผมเกิดมาโอ้โหชุบไม่ได้เพื่อน ไปครับ แล้วผมปักฮิวทำไมนี่มีคนโดนด้วย อ้อมซ้ายมีคนหรือเปล่าซ้ายมีคนหรือเปล่า โอ้ระยะนี้ ยังไงก็คือปืน assault นะฮะ จะไปยิงไกลมากๆก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ฮะโอเค reload ข้างหน้าน่าจะมีศัตรู โอเค boost น่าจะมี โอ๊ตจังหวะวิ่งมาโดนระเบิดพอดีตายดิอย่างนี้ <laughs> แล้ว บี สองกำลังโดนยึดเพื่อน
Keep focusing on our objective.
ไปเอาจุดเราคืนมาก่อน
Look out, grenade!
ยิงระเบิดไป เหมือนซ้ายมีคนยิงมาปะ
The enemy is attacking one of our objectives.
โอเคยึด point ได้อยู่ นั่นของใครของเพื่อนเรา โอ้โหเอาระเบิดอีก เศร้าเลย แล้วมีมีเพื่อนชุบไหม ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีไม่มีเพื่อนเหรอโอเคดีนะนึกว่าเพื่อนวิ่งผ่านแล้วเพื่อนจะไปชุบซะแล้วสวย บีหนึ่งโดนละโอเค ไปครับอืม เหลือเสร็จก่อน
Enemy has cleared objective Bravo one.
ตรงนี้เพื่อนเรา เอง โอเค ตายหนึ่ง สวยเพื่อน สวัสดีเพื่อน อืมสวัสดีเพื่อน ไป เน้นนิ่งเน้นซิ่ง ไปครับวิ่งใส่ มองไม่เห็นอะไรเลยแต่ผมยิง ได้
Objective Bravo one was captured by enemy forces.
ข้างใน แน่นอน ยิงไปหนึ่งที reload ไม่มีคนแต่ข้างในนั้นมีคน นัดเดียวสวยตาย reload เย้ย โอเคตายหนึ่ง reload อืม ระเบิดไปเลยเพื่อนให้ ตายป่ะตายโอเค อยู่ข้างในเต็มเลยวะ มีรถถังด้วยอะ ดีพี่ชาย โผล่เปล่าไม่โผล่ไม่โผล่ก็อยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆมา โอ้ย ข้างบนข้างบนเยอะมากข้างบนเยอะมากกำลังจะไปช่วยบีหนึ่งเพื่อนตูเยอะมาก อ้อมดีกว่า มีคนวะเฮ้ยมีคนวิ่งข้างหน้าเลย อืม reload ก่อนอืมโอเคสวยฝากคิวไปหนึ่งที
They've sustained minimal losses.
มาแน่แม่จ๋าสวยเย้ยมีเหรอ reload อืม
To keep defending the sector.
ตายอืมเกือบอยู่ สวยครับมีอีกเปล่า ไม่รู้มีหรือเปล่า โอเคตรงนี้ไม่มีละ
Enemy is attacking objective Bravo two.
ไปช่วยฝั่งนู้นก่อนครับ
Artillery barrage ready.
ตาย โอเค ตรงนี้มีคนสวัสดีพี่ชายเล็งอะไรอยู่จุดเกิดเหรอ reload อืม ไปครับ อืมมีคน ตาย ตาย reload ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเยอะด้วย ไปไหนแล้วเพื่อน ตาย
Strategic beacon ready to deploy.
โอเค reload มีรถถังอยู่ตรงนี้ทำไง ดี
Allied forces are engaging at objective Bravo one.
คานเข้าได้ ไหม คานเข้าได้ไหมเอ้ยคานเนียนคานเนียน เออคานเนียนเอ้ยเออตายตายตายดิเพื่อนมา มีอีกป่ะ ตายดิเพื่อนมาโอเค นี่เคลียร์หมดอันนี้เคลียร์หมด มีแต่รอบนอก มีแต่รอบนอกโอ้โหปักคิวก่อนเยอะมาก reload ดันกันมาเหรอดันกันมาเหรอ เพื่อนเราเองดูดิ โอ้โหข้างนอกก็มี <laughs> เดินใส่เดินใส่เลยเฮ้ยแต่ปืนมันนิ่งจริงนิ่งมาก เฮ้ยมีคนวางจุดเกิดไว้ตรงนี้
Stop them from taking
ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่
all costs.
เออตายหมดโอ้โห magazine หนึ่งเก็บไปสาม ดีพี่ชายโอ้โหจังหวะจังหวะปีนพอดีเลย เกิดตรงนี้ได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีคนมาให้ยิงกันดิมาสวย โอเคดีมากที่เพื่อนเพื่อนเปิดจุดเกิดไว้อย่างนี้ดีอยู่ ยิงไปฮะ ยิงไปครับ โอ้โอเค มาดิครับ มาดิครับแล้วปืนผมอย่างนิ่งอ่ะโอ้โหคือนิ่งจริงคือนิ่งไม่ว่าพี่แกแรงไง <laughs> นี่แหละความน่ากลัวของกระบอกนี้จุดเกิดยังอยู่แล้วเกิดมาปุ๊บมีคนเลยโอเคสวย โอเคเปิดอันติวิ่งมา ตายหนึ่ง reload น่าจะมีคนอีก ตาย ระเบิดไปหนึ่ง reload ก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ โดนไหม เพื่อนเราโดดเหมือนกันแล้วเพื่อนเราสวย สวัสดีพี่ชาย สวัสดีโอ้อะไรวะเนี่ยอะไรอือหือหมดหมดหมดอย่างนี้อย่างนี้เก็บหมดอือ สามสิบนัดยังยิงหมดอ่ะโคตรแรง แล้วคือโคตรแรงอือ เดือดเกินเออโดนถังยิงตายเออสุดยอด <laughs> เกิดไกลหน่อย แต่ไม่เป็นไร เราใส่ได้อยู่ นี่ระยะนี้ระยะนี้ยิงได้นะ <laughs> โอเค โอ้ยจะวัดปะล่ะพี่ <laughs> โอเค เอาเปิดไปเพื่อน ฟิวฟิวฟิวไป ตุ้มตุ้มตุ้มไปฮะ สวยอยู่ต้องปักฮิวทำไมเนี่ย โอเค อ้อมหน่อยไหม เราไม่ปะทะตรงๆครับเราอ้อมแล้วเออเราอ้อมเราอ้อม ลงก่อนลงก่อน ไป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  ultimate มา ultimate is ready อ้อมครับอ้อมอ้อมเหมือนเดิมฮะเราจะไม่ปะทะตรงๆ
Neutralize the threat.
เหมือนขวาจะมีคนนะ มีดิฮะ มีดิครับอืม ไปครับผมวิ่งวิ่งใส่ฮะอ้อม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  โอ้ข้างหน้าคือเยอะมากได้ยินเสียงอยู่ โอเค ตาย ตาย reload อืมสไลด์มาเยอะข้างหลังมา ใครยิงมาพี่ชายเจ้าเหรอ เจ้าเหรอพี่ ตาย สวยโอเคเย้ยรถทาง รถทางโอ้ my god บัมบัมบัม ไม่ต้องมาเพื่อน reload อืม
Allied forces are engaging
ตายโอ้ยเดือดจัดจัด มาอีกดิมาอีกดิแล้วผมยิงหมดผมยิงหมด โอเคมีคนมาอีกเปล่า อืมแล้วผมยิงได้หมดอะ มาดิครับอืมมา เออมา ดันมาเอ้าโดนยึดโดนยึดเฉย
Retreat
มันเยอะกว่า
sector and prepare defenses.
reload อืม ปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะไหนๆก็อยู่ละก็เอาให้หมดเลยแล้วกันเต็มที่ฮะ <laughs> และเดือดจัดจัดเดือดจัดจัดปืนมาดีจริงบอกเลยคุณจะลืมกระบอกอื่นไปเลย <laughs> กระบอกอื่นคือปืนกากอันนี้คือปืนจริง โอเค โอ้ยไม่น่าเล่นมุมนี้เลย มุมนี้มุมลำบากครับเพราะว่ามันมาหลายทิศทางแต่เพื่อนเรามีจุดเกิดตรงนี้แล้วผมเกิดมา เกิดมาแตกไง มีปะ โอ้โหไม่ไหวฮะเยอะเกิน เกิดตรงนี้ได้ โอ้โห มุมนี้มุมมุมเล่นได้อยู่เหรอ ได้แหละ ระเบิดโอ้ my god ปิ้ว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 หามุมเล่นไปเยอะระเบิดแล้วโอ้ย โอเคมีหนึ่งตัวตาย reload ข้างหน้ามี บูทหน่อยไหมเพื่อน ว่าไงพี่ชาย ไปไหนแล้วพี่โอเค reload มา โอ้รถถังรถถังนี่สู้ไม่ได้อันนี้สู้ไม่ได้เด้อ โอเคอ้อมดีกว่า สวยเพื่อน หามุมยิงกันดีกว่าหามุมยิงกันดีกว่า โอ้โอ้ โอ้โหถล่มขนาดนี้ตายก็ได้ และยังเกิดตรงนี้ได้อยู่ โอ้โหเป็นมุมที่บอกเลยว่าอันตรายจัดๆมีตูปะเนี่ย โอ้ ไม่รู้แต่ผมนั่งอยู่ตูวิ่งมาขวาด้วย โอ้ โอ้ เออ อ่ะ ดีพี่ชาย โอ้ ดีพี่ชายโอเค นัดเดียวสวย reload เออ โอเค จุดเกิดดีอยู่นะตรงนี้เออยิงฟรีไป ยิงฟรีไปไม่มีใครมองผมเลย ขอบคุณครับพี่ ยิงอะไรผมเนี่ย reload อืม ไม่รีบไม่ร้อนไม่รีบไม่ร้อนนอนทำไมล่ะผมอยู่ข้างหลัง โอ้โหนอนยิงชิว โอเค เล็งใครอยู่พี่ <laughs> ปิ้วปิ้วปิ้ว โอเค reload มาวิ่งทำไมเพื่อนอยู่ตรงนี้พี่ <laughs> เอออ้อมดิ มีอีกปะ โอเคตาย reload ตาย โอ้ยควันก่อน ไม่ไหวแล้วเยอะเกินโอ้โอ้โอ้ ปักยาหนึ่งทียังรอดอยู่ โอเคเข้าช่องนี้มา โอ้ย โอเค ยังเล่นได้อยู่ โอเค reload เออ ปิ้ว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 เอาไปสองสามบึ้มไป โอเคมุมนี้มุมนี้พอเล่นได้มันแฟดมา แฟดแล้วอ้อมครับแฟดแล้วอ้อม อืมจะเอาเหรอ มีช่องให้ยิงอู้มีช่องให้ยิงแล้วผมยิงไปแล้วเก้าสิบสามตัว <laughs> เดือดจัดๆบอกเลยไม่ต้องคงต้องเข้าอ่ะวันนี้ยิงกันอย่างเดียว
Defend this sector, whatever it takes.
โอเค ไปครับ ล่างมีคนนะ ตรงนู้นมี โอเค โอ้ my god โอ้โอ้มองไม่เห็นอืมโดนแฟลชพอดีเมื่อกี้ เอาศัตรูดันมา ลงเลยว่าเพื่อน ทันปะ ไม่รู้เรียกไปแล้ว
Enemy has taken objective Charlie.
เรียกไปแล้วอ่ะเพื่อนไม่รู้ทันหรือเปล่า ผมเรียกไปแล้ว
Roger that. Artillery barrage.
โอ้ผมเรียกมาแล้วจรวดลง ในสาม สอง หนึ่ง ฟรีปั๊ม โอ้โห โอ้โหกี่แต้มวะน่ะโอ้โหสองพันห้าร้อยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห สี่พันแต้มครับพี่ชาย ฟิวฟิวฟิวไป reload อืม คิดว่าระยะนี้ยิงไม่ได้เหรอ
Strategic beacon ready to deploy.
คืนได้ครับ ตรงนี้หนึ่งตัว reload โอเคสวย มีปะ มีแหละ เห็นอยู่
Artillery barrage ready.
โอเคตาย ดันหน่อยแล้วกันเพื่อนอืม อืมพี่ชายก็ดันเหรอ โอ้ยจะเล็งตัวไกลตัวใกล้ก็มี รถระเบิดไปอีกหนึ่งฮะ สวยงามยิงระเบิดไปหนึ่งที แต่เปิดบูธไป ยิงไปหนึ่งยิงไปสองข้างบนมีคนผมเห็นนะ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะเพื่อนโอเค reload ยิงไปหนึ่งยิงไปอีกหนึ่งโอเคมีคนอ้อมเปล่ามีนี่มีคนอยู่ในบ้านเนี่ย โอ้โหเพลินเลยเพลินเลย reload เพลินเลยพี่ชายมาดิมาดิ
Barrage incoming.
ข้างบนมีคนอยู่ โอ้ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตรงนี้เล่นไม่ได้ ตรงนี้มุมไกลมุมไกล ข้างบนนั้นมีคนตายหนึ่งโอ้โหเยอะจัดจัดเดินมากับเพื่อนมุมนี้เอ้ยมุมอร่อยของเราเว้ย
Lines and keep the
มุมอร่อยเว้ยแล้วเรายิงอัดเข้าไปในห้องก่อนอืม มีคนหรือเปล่า มีดิ อืมยิงเพื่อนผมเหรอชุบได้ปะวะ ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย เดี๋ยวจะว่าแบบ
Artillery barrage ready.
ไม่รักเพื่อนโอเค โอเคเห็นละ reload อืม อ้อมแล้วผมอ้อมเลย ขวาก็มาอยู่ เย้ยใจเย็นโอเคมีมุมยิงอยู่โอ้ตรงนี้ reload อืม อืมกระสุนหมดพอดี reload ตาย อือหือ ยิงเพลินเกินห้ามใจ สวัสดีพี่ โอเค เอามีคนระเบิดด้วยเออสวย ห้าสิบเก้า
The enemy is on the brink.
สุดท้ายแล้วผมขอ ยิงหมดเลยแล้วกันนะ
Keep attacking to secure our victory.
อืม reload โอ้
Let's make it quick!
มันยิงมันยิงมันยิง โอเคถอยปั๊บพอดี โอ้ยไม่ทัน เกิดมาข้างในบ้าน
Defend this sector, whatever it takes.
มันดันเหรอ โอ้โหมันดันจริงๆบึ้มบึ้มบึ้มโดนไปสองบึ้มแล้วอุ้ยกำลังจะเสียซีว่ะทุกคน กำลังจะเสียซีทุกคน และกำลังจะเสียซีครับโอ้โหแล้วฝั่งนู้นเหรอโอ้ยยังว่ะ
Enemy objective is here!
ยังไม่จบว่ะทุกคน ที่เราก็ไม่ยอม sniper ไม่ต้องยิงได้ไหมเพื่อน โอเค เออยิงไอตัวพวกนั้นอ่ะยิงไป
Clear the area!
reload เออเสียซีจนได้
Be advised, the enemy has taken Sector Charlie.
อะไรผมหามุมยิงฮะ
Our chances are slim.
โผล่มา ถึงเกือบตายอยู่ reload อืม ออกมาเพื่อนโผล่มา ตาย reload อืม โอ้ว่ะไม่ไหว แต่บอกเลยว่าจำนวนคนเหลือแค่ร้อย
Form new defensive lines and
สามสิบครับ เหนื่อยอ่ะผมบอกเลย
enemy out.
น้อยมากครับร้อยสามสิบตัวเนี่ย ผมแต่งอย่างนิ่งไง reload โอเคสวัสดีพี่ชาย
Stay clear of the blast!
ยิงรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว สวยเพื่อน
Enemy carrier right there!
เอา
Watch out!
อ๋อมาส่งคนเหรอตรงนี้อ่าสบายดีมาส่งคนนะ โอเค reload อืม
The enemy is attacking objective Delta one.
เกือบตายอยู่ ระยะนี้มันไกลอยู่ครับ แต่ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับ <laughs> โอเค อืมยิงไปฮะ reload เออ กระสุนจะหมดแล้วเนี่ยต้องลงไปข้างล่างแล้ว โอ้ sniper ยิงมา ฮิวก่อน โดนควันไป โดนควันไป เอ้ไอกระสุนอยู่ไหนวะอ๋อกล่องฝั่งอยู่ข้างนอกนี่วะบ้าเอ้ยไม่เป็นไร ไม่ต้อง ชุบเพื่อนโอเค
Roger that. Artillery barrage incoming.
รถถังมาอีกแล้ว อ้อมหน่อยไหม โอเค reload ดันมาเลยเพื่อนโอ้ ไม่เอา โอ้โหสู้ยังไง
Enemy forces at low capacity.
ยังโดนอยู่โดนอยู่
Carry on.
โอ้ฮ่า มา
Defend this sector, whatever it takes.
ลุยกันต่อ ข้างหน้ามีคนเยอะเฮ้ย
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta one.
โยนไปฮะ มีคนโดนด้วย โอเค reload อืม ดักไว้เลยฝั่งนี้ไม่ต้องออกมาเพื่อน โอเคมีคนอยู่ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ มุมนี้ยิงได้ ผมดักรอ โอ้โหโอ้
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta one.
โทษทีเพื่อนโทษที โอ้ ยเขาเรียกอะไรได้บ้างเรียกของลงได้อยู่ ยิงคนก่อนแล้วกันยิงคนก่อนแล้วกัน reload เย้ย ฮิวก่อนอืม อ้อมหน่อยไหม ไม่เห็นใครเลย เดี๋ยวควันมาก่อน ยิงไปหนึ่งอืมเกือบตายเหมือนกันตัวนี้เพื่อนเรายังอยู่ตรงนี้ว่ะ เรายังสู้
Delta one is now under
แล้วเหมือนจะสู้ไม่ไหวโอ้โห เหมือนจะมีอีกปะ ไม่มีนะแค่ reload อืม ulti ทำไมไม่รู้ รู้ว่ายิงได้แล้วกัน เออ ลดจำนวนคนครับลดจำนวนคนผมเลยลดจำนวนคน ลดจำนวนคนไว้ก่อน เออลดจำนวนคนไว้ก่อนเกิดกับเพื่อนมา เราเรียกของได้อยู่ มีอยู่หมื่นแปด เฮ้ยข้างหลังมีเย้ยข้างหลังมี บ้าเฮ้ย ตาย ปักยาก่อน reload เออ ผมยิงอะไรผมเนี่ย ฟิวฟิวฟิว ระเบิดติดเพื่อน โอเคสวย เราวางจุดเกิดไว้ตรงนี้แล้วกัน
Beacon at this position.
โอเค missile มาลงเพื่อน missile มาลง สวย reload missile ลงไหนไม่รู้แต่น่าจะใกล้ใกล้ใกล้ผมนี่แหละ โดนเปล่าเออโดนครับ สองสองคนนี่เหรอจุดเกิดได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ <laughs> จุดเกิดนี่เหมือนไม่ได้ใช้เลยเอามาทำไมเนี่ย โอเค แค่จรวดเล่นๆครับชนะแล้วเรียบร้อยฮะก็เป็นอีกปืนที่เล่นมันนะปืนเด่นเกมนะใครที่แบบอยากเล่นผมก็แนะนำฮะ เก็บจนตันเมื่อไหร่ก็ ยังไงก็ต้องเล่นอ่ะกระบอกเนี้ย เออเป็นปืนที่ ถ้าคุณปลดเมื่อไหร่ฮะไม่เล่นคือยังไงก็พลาดอ่ะจริงกระบอกนี้เพราะมันโหดโหดแบบ โหดโคตรโคตรครับผมอ่ะโอเควันนี้มานี้แล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันปืนนี้บอกเลย end game ต้องใช้ใครไม่ใช้บอกเลยว่าพลาดจริงเพราะแม่งโกงมากต้องรอดูเขาจะ nerf หรือเปล่า <laughs> รอดูแล้วกันนะปืนนี้โหดจริงโอเควันนี้มานี้กันไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ kill ไปทั้งหมดเท่าไหร่ ร้อยสามสิบห้า kill แบบเดือดๆนะฮะ เราแรงขึ้นไปแบบ สองดาวเลยครับอย่างสุด <laughs>